ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม identityv วันนี้เราก็จะมาอยู่เกม identityv แล้วนะจ๊ะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าเราติดภารกิจนะคะ ปัดชงปัดสิมจบแล้วนะคะทุกคนก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ skin collab นะคะ หลังจากนี้นะคะ ฉันก็จะรีวิวให้หมดเลย skin ที่ยังไม่รีวิวเนาะช้าหน่อยแต่ได้ดูแน่นะคะ ทุกคนก็นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin อัศวินนะคะ ทุกคนก็คือแบบเฮ้ยเป็น skin ที่เปิดได้เดี๋ยว skin อื่นตามมานะคะ เราไม่ได้รีวิวตามลำดับ skin ทองนะคะ เพราะว่าไม่เปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยว skin อื่นจะรีวิวตามมาทีหลังเนาะแต่เรามารีวิว skin นี้ก่อนเชอร์ล็อกโฮมของอัศวินนะคะ skin พ่อค้าพ่อสินค้าพ่ออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะคะ เป็น skin ที่หล่อมากคือเราอยากได้ skin นี้แล้วมันก็เปิดปุ๊บแล้วก็ได้ skin ที่อยากได้เลยคือภูมิใจมาก identityv ฉันรักเธอมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันรีวิวกันกว่าไปดูกันเลยค่ะมาเร็วนะคะ อัศวินอยู่ไหนเอ่ยนี่กดไปเลย นี่นะคะ skin หล่อมาก oh my god คือเป็น skin ที่หล่อที่สุดแล้วนะคะ ฉันคิดว่าสำหรับ skin ม่วงนะคะ ในตู้ ทุกคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะ แต่ฉันชอบอันนี้นะคะ เพราะว่ามันหล่อมากถูกใจตุกตุกตักตักเลยค่ะ ทุกคนนปจตเห็นแล้วเราไปดู skin กันดีกว่าอะไรเนี่ย ความทรงจำฉ่ำเลย กดไปเลย นี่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 นะคะคือแบบหน้าโหลดคือเปลี่ยนไปคือแบบ Amazing มาก มันก็จะมีคนมาเคาะประตูแล้วก็จะเกิดนะคะ เก๋เวอร์ไม่ได้เล่นนาน คือติดกิจนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยดิฉัน รับปริญญาปัจฉิมจบแล้วนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย อีกระเทือ คาไม้ให้มันรู้ว่าอยู่ตรงนี้ ว้ายมันรู้ ว้าว ทำหาอะไรนะ ว้าย อะไรอ่ะ โอ้ยอีนี่ ชีวิตไม่มีความสุขหรือไง คือ กลับมาเล่นต้อนรับกับการสิ่งที่เจออัศจรรย์คืออีบีปอบนี่สีอีโนช่องช่องชงนางซิม ฟาด ฟาด ฟาดแม่นางฟาดสวย ซิมอีกสวยขอบคุณพระเจ้า อุ๊ยกดใบไม่ทันน่ะคุณนะสีจ้าฉันเชื่อว่าเธอรักฉันน้องไปเจอฉันเชื่อว่าเธอทำได้ เธอเหลือจิ้มอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อกี้ดิฉันโอ้ my gosh จะโดนจิ้มเองแล้วนะคะ อุ้ยชีจ้า โอ้ my god โอ้ my god รับไม่ได้รับไม่ได้ค่ะตอนนี้น้อง conyz มาโยนเวอร์คือกำลังอธิบายชีวิต หนึ่งอาทิตย์ที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะก็คือ เจออีไหปลานี่ไล่ทุบค่ะอีดอกจับไหปลาไล่ทุบค่ะรับไม่ได้ ว้าวว้าว ว้าว น้องฉี เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเมาส์หาย ใครจะอยู่ล่ะ จะอยู่ล่ะ เอาสิ ฮะ ไปตายแล้วเกิดใหม่เหอะอีดอกชีวิต คุณนาคือแบบฉันพับไม้อีไลอยู่หน้าไม้แต่ตีโดนฉันที่อยู่หลังไม้โอ้ my god โอ้ยปรับนะคะอีดอกเอามันออกเกมไปเลยเป็นเกม Identity V Serving ปั่นไฟเฉยๆได้ไหม รับไม่ได้มาแล้วนะคะเราก็จะมาเปิดประตูกันก๊อกก๊อกก๊อกเคาะเลยได้ไหม ทำไมมันนานจังใครใช้โนเกียเนี่ยโอ้ย ปกติมันซูมมาตรงนี้มันต้องก๊อกก๊อกก๊อกเลยนะ อีดอกใครใช้โนเกียเล่นเนี่ยคะรับไม่ได้ มาค่ะว้ายยังไม่ได้รีวิวถึงความหล่อเลยนะคะเมื่อกี้ คือโดนผีไล่ตลอดงงมากไม่ใช่ตลอดสิวันเนี้ยมันอะไรไม่รู้นี่นะคะสวยมาก skin หล่อสุดๆแบบหล่อจำจริงจำใจ แบบโอ้โอ มันบะแมนละเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันบะแมนละเด้อ ว้ายอีนี่ skin ตึงด้วย อีนี่ตึงอีนี่ตึง มันเหยียบไม้แล้วนะคะทุกคน ฉันเพิ่งรีวิว skin ความหล่อ โว้ย โดนทุบโหนก นี้ฟาดคืนไปเลยอีแก่ ว้ายมันตีทิ้งมันตีทิ้ง บิง ว้ายอย่าร้องไม่ใช่อย่าร้องสิขอร้องอย่าบิง <laughs> ว้ายเก๋มากสปินแบบนางเอกหมอรำ ว้ายว้ายอีกระเทยอีกระเทย คือเราโดนลูกอันนี้มันทุบทีแล้วก็ตุยแล้วนะคะ ว้าย ว้ายห้องวี กูไปแล้วงั้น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  ฮ่าฮ่าฮ่างั้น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  เดาถูกสองรอบเลยนะคะได้สปินนะคะ เราว่าเราน่าจะตุยแล้วแหละ โอ้โอ้ว้าวว้าว ผีกะละเทือ โอ้ลูกปันลูกปันลูก บิงบิงบิง ยังไงคะ ไม่เอาว้าย โอ้ยแม่นางอุตุมาทำอะไรที่นี่นางปั่นเสร็จแล้วใช่ไหมใช่นางปั่นเสร็จแล้วแล้วนางวิ่งมาซับนะแต่ไม่ทันได้ซับนะคะโดนอีนี่จับรูปปั้นโขกโหนกตุยนะคะรับไม่ได้ นี่แหละฉันตั้งใจจูกแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าฉันตั้งใจจูกมาเลยค่ะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะจูกนะคะ หมายให้มันรู้ว่าอยู่ตรงนี้ ค่ะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะจูกนะคะแค่ข้ามหน้าต่างล่อเฉยๆแล้วมันก็มาจริง <laughs> มันคือการทดสอบสังคมนะคะว่ามันจะมาไหมแล้วมันก็มาแล้วก็ตาย <laughs> จะบ้าอุ้ยน้องอุตุขายือไว้ขายเฟดลึกได้นะคะเพราะอีกระเขียนมันยัง skill ไม่ปลดนะคะถ้ามัน skill ปลดตายอุ้ยดึงฟรีนางเอกเวอร์ ว้าวว้าวอุ้ยเก๋มากเก๋มากบล็อกหนึ่งทำมาค่ะน้องอุตุสับพี่ด้วยนะคะว้าว อีนี่มันจะมาหลอกไฟอะไรคะฉันมองหลังค่ะเป็นโลกเก๋มองหลังค่ะ เดินนะคะตรงนั้นค่ะผีมันอยู่ตรงนั้น ว้ายใครจะข้ามค่ะน้องพี่ไม่ข้ามหรอกค่ะ เราเข้าที่แคบๆเราจะเสียเปรียบนะคะทุกคน ว้าว ว้าวว้ายโอ้บิงไม่โดน <laughs> โดนช็อตอีกอีบ้า ปึ้ง ตีจุด อ้าวไม่จุดเอาเครื่องยังไม่เตรียมอ๋อฉันก็นึกว่าเครื่องเตรียมเลยนะเคคุณแม่ ยังไงดีอุ้ยน้องจอย แน่แต่แน่แต่แต่แน่แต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 ่ มันไม่เห็นฉันเมื่อกี้มันกำลังจะเปลี่ยนไปเอาใครไม่รู้แต่ฉันเผยตัวตนนะคะฉันก็เลยอุ้ยมันไปเห็นจอย อุ้ยอุ้ยผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย จุดเลยไหมจุดเลยนั่นแหละ เก๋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  ฉันจะมาเปิดประตูนะคะ ฉันว่าผีมันมาแน่เลยว่ะฉันต้องรอดนะถ้าหัวใจเต้นฉันจะวิ่งออกเลยโอเคไม่มารอด <laughs> ว้ายจูเก๋ว่าแบบนี้นับ5เครื่องปะขาจุก4เครื่องล้ม4เครื่องพอดีแบบนี้แล้วก็ออกมาจุกต่อแล้วก็ได้5เครื่องที่มีเพื่อนซับแบบ300คนอุ้ยเก๋อะรอดด้วยค่ะคือสวยมากคือเก๋แบบนางเอกเวอร์ตัวละครก็หล่อนะคะคือแบบคนจูกตัวแม่ตัวละครตัวพ่อมันก็พากันซ้ำๆอยู่แล้วนะคะมันยังไงมันก็ต้องรอดค่ะทุกคนเอฟเฟกต์ skin นะคะสวยมากขนาดเป็น skin ม่วงนะเนี่ยมีเอฟเฟกต์แบบหลังผ้าคลุมเขียวๆแล้วก็ต้องดอกไม้นะคะแล้วก็ต้องมือเนาะเป็นงูนะคะตรงมือเป็นงูแล้วก็มีเอฟเฟกต์เขียวๆออกสวยนะ skin เนี้ยไม่นะ น้องทิมมี่ JJ_JJ ว้าย ระวัง น้องทิมมี่ _jj อุ้ยมันออกเลยออกเลยหรอเราจะมาช่วยไหม หรือยังไงอ้าวเพื่อนออกฉันก็ออกค่ะยังไงก็ชนะ <laughs> ผีบ้า บอกแล้วอย่าให้ฉันได้ตุกตั้งใจจุก <laughs>